ครับ สวัสดีครับ มาพบกับตั๋งชาแนล ตั๋งชาแนลก็สิเปลี่ยนไดชาร์จครับ เปลี่ยนไดชาร์จตัวนี้ กำลังสิหย่อนสายพาน อ่าหย่อนสายพาน เอาจับออกมา เอาออก ออกเรียบร้อย แล้วก็สิถอดครับก็สิมีน็อตสองตัวนี้สองตัวนี้แล้วก็น็อตสายไฟ เดี๋ยวถอดออกจะมาเบิ่งกันต่อครับ ถอดออกมาแล้วครับ ตัวนี้ตัวเก่ามันบ่ชาร์จ เปลี่ยนใหม่เลย เดี๋ยวเราเอาไปใส่ครับ ก็ไปเรียบร้อยครับ สายพานก็ใส่เรียบร้อย เอาก็สิใส่กรองครับ ใส่กรอง ใส่กรองก็ลองติดเครื่องเบิ่งครับ เสร็จเรียบร้อยครับกำลังจะลองเครื่องวัดไฟดู สามจุดหกจุดเจ็ดกำลังดี แล้วก็ต้อง แล้วก็ต้องถอดเบื้องน้ำครับ รถไม่ดับใช้ได้